องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ประชุมขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉิน โซนชบาแดง เพื่อยกระดับการให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลา 30 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมศรีเกียรติพัฒน์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นางสาวปรินดา ปาละเร่ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณ 2568 โซนชบาแดง ได้แก่ อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอเทพา อำเภอนาทวี และอำเภอจะนะ โดยมีนางสาวนาฏลดา จิตสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มงานบริการการแพทย์ฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กล่าวรายงาน กลุ่มเป้าหมายเป็นภาคีเครือข่าย มูลนิธิ สมาคม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดสงขลา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยในที่ประชุมได้ร่วมชี้แจงแผนดำเนินงานการแพทย์ฉุกเฉินของศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ สรุปประเด็นปัญหาการปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉินในโซนพื้นที่ 4 อำเภอ ชี้แจงแนวทางการประสานงานเครือข่ายระบบรับแจ้งเหตุ พร้อมสรุปประเด็นปัญหาและข้อเสนอแนะ การจัดประชุมครั้งนี้เพื่อให้มีการปรึกษาหารือเสนอปัญหาและแนวทางการแก้ไข การกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการบริหารจัดการระบบบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน